บางคนต้องรอถึงหนึ่งปี กว่าจะได้มาที่นี่
คุณแม่ของน้องมานะใจดีนะคะ
ค่ะ
จะขอแจ้งเลื่อนนัดผ่าตัดของน้องออกไปก่อนค่ะ
ถ้ามีห้องผ่าตัดมากพอ ทุกชีวิต
รออีกแป๊บนึงนะ
จะไม่ต้องรอนาน เพราะทุกการบริจาคคือการพาคนที่รักกลับไปหาคนที่รอ
This is the Standard Podcast. Eye opening for your ears.
พอพูดถึงสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่ามนุษย์หลายๆคนก็จะนึกถึงสัญชาตญาณการเอาตัวรอดใช่ไหมคะไม่ว่าจะเป็นความหวาดกลัวความระวังหรือความระแวงต่างๆแต่หลายคนเคยนึกถึงไหมคะว่าถ้าเรามีความกลัวมากๆเนี่ยอาการกลัวมากเหล่านี้จะฆ่ามนุษย์ให้ตายได้จริงไหมแล้วมนุษย์เราจะกลัวได้ถึงระดับไหนถึงจะทำให้หัวใจเราหยุดเต้นลงได้วันนี้รายการ Human ศาสตร์จะชวนคุณมาพูดคุยเรื่องความกลัวของมนุษย์กันค่ะอยู่กับปลายฝน-ภัทรสุดาค่ะ
แล้วผมหมอเอลนะครับนายแพทย์ชัชพลเกียรติขจรธาดาครับ
สวัสดีค่ะพี่หมอ
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมาพูดคุยกันเรื่องความกลัวของมนุษย์
อ่าความกลัวแต่กลัวไม่ใช่กลัวธรรมดากลัวจนจนเสียชีวิต
ใช่งั้นถามอย่างนี้เลยละกันพี่หมอว่ามนุษย์เรากลัวจนตายอ่ะจริงไหมคะ
เออมันมันเกิดขึ้นได้จริง
อาค่ะ
คือคืออย่างนี้จริงๆต้องบอกว่าหัวข้อนี้พี่เนี่ยเคยเขียนถึงในหนังสือเล่มหนึ่งชื่อห้าร้อยล้านปีของความรักเขียนเรื่องหัวข้อนี้เลยแล้วก็เพราะว่ามันมีเหมือนกับมันมีสถิติอันหนึ่งมันเป็นงานวิจัยอันหนึ่งการเก็บข้อมูลอันหนึ่งแล้วกันที่ตอนที่พี่เคยอ่านครั้งแรกแล้วพี่รู้สึกว่าเฮ้ยแบบมันน่าสนใจมากแล้วก็พี่อยู่ในช่วงเวลานั้นพอดีอ่ะพี่เล่าให้ฟังแล้วกัน
ค่ะ ค่ะ
คือมันคือการที่ดูฟุตบอลลุ้นฟุตบอลจนกระทั่งเนี่ยตายอัตราการตายเพิ่มขึ้นอ่านถึงในตอนนั้นเนี่ยนะตอนที่สนใจเรื่องนี้ก็คือว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่เป็นการแข่งขันฟุตบอลฟุตบอลโลก
อ๋อ ค่ะ
ระหว่างอาร์เจนตินากับอังกฤษ
ค่ะ
ในตอนนั้นก็จะมีเดวิดแบ็คแฮมที่เป็นกัปตันทีมแล้วก็ได้ใบแดง
อืม อืมค่ะค่ะ
ไม่รู้เคยหลายคนแค่แบบอยู่เจเนอเรชั่นอ่ามันจะเป็นเหตุการณ์ใหญ่
เหตุการณ์ยิ่งใหญ่ที่คน จำประวัติศาสตร์ได้
ทีนี้ต้องบอกว่าเหตุการณ์จะบอกว่าการเจอกันระหว่างอาร์เจนตินากับอังกฤษในในครั้งนั้นเนี่ยจริงๆต้องบอกว่ามันเหมือนกับถูกมองว่าเป็นคู่แค้นกันประมาณหนึ่ง
ค่ะ
เพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้ามองไปเนี่ยสองประเทศนี้มันมีประวัติศาสตร์ที่มันมีเรื่องขัดแย้งในเชิงฟุตบอลเนี่ยกันมา
ค่ะ
เนาะคือหลายปีก่อนหน้าเนี่ยมันมีสงครามระหว่างอาร์เจนตินากับอังกฤษเกิดขึ้นเรียกสงครามฟอล์กแลนด์อ่ามันเป็นน้องปลายเกิดไม่ทันแต่ตอนนั้นพี่อยู่ประถม
ค่ะ
มันก็จะเป็นลักษณะที่อังกฤษเข้าไปยึดเกาะฟอล์กแลนด์แล้วก็ทำสงครามกันพอมีการแข่งขันฟุตบอลโลกขึ้นเนี่ยและสองประเทศนี้โคจรมาเจอกันครั้งแรกเนี่ยนะเขามีคนบอกว่ามันเป็นสงครามฟอล์กแลนด์ครั้งที่สองเพราะกองเชียร์ก็แบบเหมือนเหมือนเนี่ยเหมือนกับ
อืม ดุเดือดมาก
เหมือนไทยกับเขมรสมมติแข่งบอลกันอย่างเงี้ยก็แบบ ก็เชียร์กันแบบมันไม่ใช่แค่เรื่องของบอลแล้ว
อ๋อ ค่ะ
และในครั้งนั้นเนี่ยมาราโดน่าเนี่ยก็ไปปัดโหม่งโดนโหม่งลูกแล้วก็ไปโดนมือเขาเรียก hand of God
ค่ะ
เอาก็คือโดนแฮนด์บอลแหละแต่ลูกเนี่ยถูกตัดสินว่าเข้าประตูแล้วก็เขี่ยอังกฤษตกรอบไป
ค่ะ
มันก็มีความแค้นสะสมกันมาทีนี้กลับมาที่การแข่งขันตอนที่เดวิดแบ็คแฮมโดนเอาใบแดงเนาะวันนั้นในเกมเนี่ยค่อนข้างดูเดือดมากแล้วก็เดวิดแบ็คแฮมก็โดนใบแดงคนก็รู้สึกเครียดอะไรกันมากแต่สุดท้ายเนี่ยจบด้วยเสมอแล้วไปตัดสินด้วยการยิงลูกโทษ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ก็ลุ้นกันมากสุดท้ายเนี่ยอังกฤษแพ้ไป
ค่ะ
ทีนี้ความน่าสนใจก็คือว่าในเวลาต่อมาก็มีคนไปเก็บสถิติของผู้ป่วยที่เป็นโรคหัวใจ
อื ม
heart attack อ่ะ
ค่ะ
เข้าโรงพยาบาลแบบฉุกเฉินเนี่ยปรากฏว่ามีจำนวนตัวเลขเนี่ยเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
โอ้โฮสูงมาก
ซึ่งจริงๆต้องบอกว่าไม่ค่อยเซอร์ไพรส์เพราะทุกคนก็รู้ว่าภาวะการที่มันลุ้นตื่นเต้นมากเนี่ยตอนนั้นในทางการแพทย์รู้อยู่แล้วว่ามันเพิ่มความเสี่ยงของโรคหัวใจได้
ค่ะ
ซึ่งความรู้ทางการแพทย์ตอนนั้นเนี่ยต้องบอกว่าก็ไม่ได้ถือว่าเซอร์ไพรส์อะไรมากแล้วคนทั่วไปก็พอรู้ว่าไอ้ภาวะที่ตื่นเต้นมากๆจนกระทั่งเกิดภาวะโรคโรคหัวใจกำเริบและ heart attack เนี่ยมันเป็นสิ่งที่คนคาดเดาได้อยู่แล้ว
ค่ะ
วันนี้เราจะมาคุยเรื่องนี้กันแต่ว่าจะบอกว่าจริงๆเนี่ยมันมีเหตุการณ์ที่กลัวจนเสียชีวิตที่ต่างไป
อืม
อย่างอื่นอีกหลายรูปแบบด้วยกัน
ได้ค่ะงั้นเราเริ่มกันเลยดีไหมคะน่าจะมีเคสหรือว่าเหตุการณ์ยกตัวอย่างหรือการเกิดโรคต่างๆจากอาการกลัวหลายๆปัจจัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะคิดว่าหลายๆคนก็น่าจะอยากฟัง
เนี่ย อ่ะคือคืออย่างนี้ต้องบอกว่าในประวัติศาสตร์เนี่ยถ้าเราดูย้อนกลับไปเนี่ยมนุษย์เนี่ยมันก็รู้กันมานานแล้ว
ค่ะ
ว่าอารมณ์ที่รุนแรงเนี่ยมันทำให้คนเนี่ยป่วยได้แล้วหลายครั้งป่วยหนักจนกระทั่งสุดท้ายเนี่ยตายได้แต่ความกลัวที่ว่าเนี่ยมันจะถูกอยู่ในรูปแบบต่างๆมันจะอยู่ในเรื่องของการเรื่องเล่าเรื่องวรรณกรรมเรื่องตำนานเรื่องคนที่เล่าต่อๆกันมา
อืม
เช่นโดนปีศาจไปเจอปีศาจแล้วกลับมาก็กลัวแล้วก็แบบป่วยแล้วไม่นานก็ตายไปหรือไปเจอผีเจออะไรก็แล้วแต่หรือเจอพวกคนเล่นของมนต์ดำ
ค่ะ อืม อืมๆ
อะไรต่างๆหรือว่าโดนสาปแช่งในประวัติศาสตร์ก็จะมีเรื่องเล่าว่าเนี่ยโดนสาปแช่งโดนพ่อมดหมอผีอะไรสาปแช่งปุ๊บกลับมาสักพักป่วยไม่กี่วันก็เสียชีวิตลงซึ่งพวกนี้
ค่ะ อืม
ในมุมนึงเนี่ยตอนที่เกิดวิทยาศาสตร์ขึ้นแรกๆจะมองพวกนี้มันเป็นเรื่องของเรื่องไร้สาระเป็นเรื่องที่เราต่อๆกันมาคนจะพูดถึงเหตุการณ์พวกนี้ซึ่งมันต้องบอกว่ามันพบเยอะมากในทุกวัฒนธรรมแล้วก็พูดกันมาเรื่อยแต่ไม่มีใครรู้ว่าคืออะไร
ค่ะ
ทีนี้จนกระทั่งประมาณการการศึกษาเรื่องนี้จริงๆจังๆเนี่ยอาจจะย้อนกลับไปได้ที่หมอคนหนึ่งซึ่งเป็นเขาเรียกว่าบิดาของวิชา physiologist เลยชื่อว่าวอลเตอร์แคนนอนเนาะในปีหนึ่งเก้าสี่สอง
ค่ะ
แล้วเขาสนใจเรื่องนี้เขาสนใจเรื่องนี้ตอนนั้นเขาเรียกว่าเป็น voodoo death วูดูก็คือแบบไอ้ไอ้มนต์ดำของชนเผ่าแอฟริกัน
ตายด้วยมนต์ดำ
เอออะไรประมาณนี้
ค่ะ
ทีนี้เขาก็สนใจอยากจะรู้ว่าเอ๊ะมันเป็นเหตุการณ์ที่มีขึ้นจริงหรือเปล่าอยากจะไปดูว่ามันแค่เล่าต่อๆกันมาหรือเปล่าหรือว่าไปดูว่ามันมีหลักฐานที่พิสูจน์ได้จริงๆ
อืม ค่ะ
เขาไปศึกษาแล้วพบว่ามันมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงๆอันแรกสุดเลยเนี่ยนะตัวอย่างที่เขาบันทึกเอาไว้เนี่ยเขาไปพูดถึงชนเผ่าเมารีในนิวซีแลนด์ แล้วก็บอกว่ามันจะมีผู้หญิงคนหนึ่งที่ไปกินผลไม้ต้องห้ามโดยไม่รู้ตัวแล้วพอรู้ว่าเฮ้ยฉันไปกินผลไม้ศักดิ์สิทธิ์หรือผลไม้ต้องห้ามหรือผลไม้คำสาปอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ค่ะ อืม
เกิดกลัวขึ้นมา แล้วก็เสียชีวิตภายในยี่สิบสี่ชั่วโมง
ค่ะ
อันนี้เป็นอันที่เขา document ว่าแบบเฮ้ยมันเป็นเรื่องจริงอีกอันนึงเนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่เกิดกับชนเผ่า Aborigines ที่ออสเตรเลีย
ค่ะ
เขาก็พบว่ามันจะมีความเชื่อของชนเผ่าที่เป็นลักษณะเหมือนกับเป็นหมอหมอผีของเผ่าเขาเรียกว่าชามานเนี่ยภาษาอังกฤษเรียกว่าชามาน แล้วมันจะมีการสาปอันนึงก็คือเอาเอากระดูกเนี่ยไปสาปแช่งไปชี้แล้วไปสาปแช่งปรากฏว่าคนที่โดนสาปแช่งเนี่ยก็ล้มป่วยลงกินไม่ได้แบบร่างกายทรุดโทรมแบบจนแบบเหมือนกับใกล้ตายอะไรเงี้ยคือป่วยหนัก
อืม ค่ะ
จนกระทั่งชามานเนี่ยต้องบอกว่าเฮ้ยเข้าใจผิดจริงๆมันไม่ใช่การแช่ง
ค่ะ
คนนั้นเนี่ยก็หายป่วยขึ้นมา
อ้าว <chuckles>
ทีนี้มันก็ประเด็นก็คือว่าเขาบอกเฮ้ยไอ้เรื่องที่เราเล่าต่อกันมาสงสัยมันจะไม่ใช่แค่เล่าต่อจริงๆแล้วแต่มันมี
อืม
มันมีคำอธิบายที่เกิดขึ้นได้จริงๆมันเป็นเหตุการณ์จริงที่ต้องหาคำอธิบาย
ค่ะ
แล้วก็ไม่ได้มีแค่สองตัวอย่างนี้นะก็จะพูดถึงในแง่ของแอฟริกาที่มีชนเผ่าต่างๆเนี่ยที่เป็นเรื่องของการที่สมมติคุณไปทำอะไรที่มันเหมือนกับผิดผีเขาเรียกทาบูคือผิดผีผิดความเชื่อไปลบหลู่เนี่ยแล้วก็ป่วยแล้วก็มีการเสียชีวิตใน
อืม ค่ะ
Pacific Island เนี่ยหมู่เกาะแปซิฟิกก็จะมีพวกชนเผ่าแล้วก็จะมีเหตุการณ์พวกนี้เกิดขึ้นเขาก็ไป document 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 มาไปเก็บตัวอย่างมา
ค่ะ ค่ะ
จนกระทั่งบอกได้ว่าอันนี้เป็นปรากฏการณ์ที่มีอยู่จริงคำถามคืออะไรคือคำอธิบาย
อืม
แล้วก็คือการคนเขาศึกษา ทีนี้ตัววอลเตอร์แคนนอนเนี่ยจะบอกว่า generation ของเขาเนี่ยมันจะมีนักวิทยาศาสตร์หลักๆอยู่สองคนที่ศึกษาเรื่องนี้คนชื่อว่าฮันเซลเย่ฮันเซลเย่เนี่ยเขาศึกษาในหนูแล้วตัววอลเตอร์แคนนอนก็ศึกษา
ค่ะ
เขาเป็นคนที่ถ้าจะสรุปแบบสั้นๆง่ายๆคือเขาเป็นคนที่ทำให้ เชื่อมจิตใจเนี่ยเข้าสู่ร่างกาย ก่อนหน้านั้นเนี่ย mind กับ body เนี่ยถูกมองแยกจากกัน
ค่ะ
ก็หมายถึงว่าจิตใจก็คือจิตใจร่างกายก็คือร่างกาย
อืม
หมอหรือนักวิทยาศาสตร์จะโฟกัสที่ร่างกายส่วนจิตใจมันจะเป็นอะไรที่แบบเหมือนจับต้องไม่ได้ไม่ใช่เรื่องจริงอะไรประมาณนี้
หมาย หมายถึงว่า อาการที่เกิดขึ้นในจิตใจมันไม่ได้ส่งผลต่อร่างกาย
ใช่แต่เดิมเนี่ยมองว่าแยกจากกัน
คือแยกจากกัน ค่ะ
ความเครียดจะไม่ทำให้คุณป่วย
ค่ะ
แต่สองคนนี้ฮันเซลเย่กับวอลเตอร์แคนนอนเนี่ยคือคนที่เรียกว่าเป็นบิดาของเรื่องนี้เลยที่เข้าใจเรื่องของว่าความเครียดเนี่ยส่งผลนำไปสู่การเจ็บป่วยได้
อืม ค่ะ
ซึ่งพี่คิดว่าเราเคยทำ episode แล้วพูดเรื่องนี้ไปแล้วเนาะ
ค่ะ ๆ
ทีนี้วอลเตอร์แคนนอนเนี่ยในตอนนั้นเนี่ยเขาสรุปอย่างนี้ความกลัวจากการโดนแช่งการโดนสาปจากการโดนผีเจอปีศาจอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันเป็นกระตุ้นระบบประสาทอัตโนมัติที่เรียกว่า sympathetic
อ๋อ
อ่าทีนี้น้องปลายรู้จักระบบประสาทอัตโนมัติไหม
เหมือนเราทำอะไรโดยที่เราไม่ได้ control ได้ด้วยตัวเองค่ะ แต่ร่างกายมันไปของมันเอง
ใช่
อย่างเช่น
ใช่
กระพริบตา หรืออะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ?
ใช่ใช่อย่างที่เรานั่งอย่างเงี้ย
ค่ะ
เราไม่ต้องมานั่งคิดว่าเราไม่ต้องมาสั่งหัวใจให้เต้น
อา
ไม่ต้องสั่งให้กระเพาะย่อย
หายใจ <chuckles> อะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช่ใช่
ค่ะ
คือทั้งหมดมันทำงานอยู่นอกจิตสำนึกเราสามารถที่จะคิดเรื่องอื่นทำเรื่องอื่นได้แล้วร่างกายมันสามารถที่จะควบคุมไปได้
อืม ค่ะ
ทีนี้ระบบประสาทอัตโนมัติของร่างกายมนุษย์เนี่ยมันจะแบ่งเป็นสองระบบแยกย่อยด้วยกันระบบหนึ่งเนี่ยเขาจะเรียกว่าระบบซิมพาเทติกอ่ามันจะเป็นระบบที่ภาษาหลายที่หลายคนคุ้นเคยคือ fight or flight สู้หรือหนี
อ๋อค่ะ
คือกระตุ้นทำที่ตอนที่เรารู้สึกแบบฮึกเหิมตอนที่เราออกกำลังกายตอนที่เราเผชิญอันตรายต่างๆสิ่งที่เกิดขึ้นคือหัวใจจะเต้นเต้นเร็วขึ้นบีบตัวแรงขึ้นเส้นเลือดจะหดตัวเล็กลงเพื่อให้เลือดมันสามารถถูกสูบฉีดไปได้เร็วขึ้นความดันเลือดจะสูงขึ้น
ๆ อืม ค่ะ ค่ะ
กล้ามเนื้อจะจะเกร็งตึงตัวม่านตาจะขยายเพื่อให้รับแสงเข้ามาได้ได้คมชัดขึ้นอะไรประมาณนี้
ค่ะ
ส่วนพาราซิมเนี่ยจะจะทำงานตอนที่ร่างกายเรารีแลกซ์ก็คือทำให้เรารู้สึกแบบผ่อนคลายกล้ามเนื้อคลายหัวใจเต้นช้าลงความดันเลือดช้าลง
ค่ะ
หายใจช้าลงอ่ะก็จะทำงานเหมือนกับหยินหยางอยู่ด้วยกัน
อืม
ทีนี้พอเกิดความกลัวขึ้นมาเนี่ยวอลเตอร์แคนนอนก็บอกว่าซิมพาเทติกก็จะทำงานมากขึ้นเสร็จแล้วมันจะมีการกระตุ้นให้เกิดการหลั่งฮอร์โมนเครียดในหลายฮอร์โมนคอร์ติซอลแล้วก็ฮอร์โมนสารเคมีตัวนึงที่สำคัญชื่อว่าเอพิเนเอพิเนฟรีนกับนอร์เอพิเนฟรีนมันหลั่งมาจากต่อมหมวกไตหลักการก็คือว่าเมื่อมีความกลัวเกิดขึ้นที่สมองสมองก็จะส่งกระแสไฟฟ้าลงไปที่ต่อมหมวกไตและหลั่งสารเคมีนี้ออกมา
ค่ะ
สารเคมีนี้ก็จะกระจายไปทั่วร่างกายแล้วก็ไปกระตุ้นให้เกิดอาการอย่างที่ว่าไปหลายๆอย่างนะ
ว้าวค่ะ ๆ
ทีนี้เขาบอกว่าในกรณีที่คนกลัวมากๆเนี่ยมันเหมือนกับทำงานมากเกินไป
อืม
overdrive ทำงานจน heat อะจนร้อนจนกระทั่งหัวใจเนี่ยเมื่อมันโดนสารเคมีเยอะๆขึ้นเนี่ยหัวใจมันบีบตัวผิดปกติจนเกิดภาวะที่เรียกว่าเขาเรียก
ค่ะ
หัวใจเต้นผิดจังหวะอ่าทีนี้หัวใจเต้นผิดจังหวะคืออย่างนี้คือปกติหัวใจเวลามันบีบเลือดมันต้องเหมือนปั๊มที่แบบบีบฟุบฟุบ
ค่ะ อืม
ฟุบใช่ไหมบีบแรงๆเป็นจังหวะช้าๆ
ค่ะ
แต่เวลามันโดนพวกนี้มากๆบางครั้งหัวใจมันไม่บีบนะมันจะพริ้วๆอ่ะ
อ๋อ เหรอ
เหมือนกับมันสายๆสายๆมันไม่มีการรวมมันไม่ทำงาน
ค่ะ
synchronize แล้วบีบเลือดออกมาทำให้เลือดเนี่ยไม่สูบฉีดไปทั่วร่างกาย
ค่ะ
และนำไปสู่ความตาย
อืม
อันนั้นคือสิ่งที่วอลเตอร์แคนนอนอธิบายซึ่งปัจจุบันเรารู้ว่าก็ถูกนะแต่มันไม่ใช่แค่นั้นประมาณอีกสิบห้าปีต่อมาเนี่ยมีหมออีกคนหนึ่งสนใจเรื่องนี้เหมือนกันเนาะเขาชื่อว่าเคิร์ตริชเตอร์อยู่ที่มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดทีนี้ต้องบอกว่าคนนี้งานวิจัยของเขาเนี่ยถูกเขียนค่อนข้างเยอะในหนังสือที่เป็นแนวแบบพวกแนว
ค่ะ อืม
self help แนวพัฒนาตัวเองหรือเอามาพูดถึงในแง่ของในแง่ของพวกกูรู life life coach อะไรประมาณนี้พูดถึงงานวิจัยในแง่ว่าเป็นงานวิจัยให้เห็นว่าความหวังมันสำคัญยังไง
ค่ะๆ
คือที่พี่ต้องเกริ่นตรงนี้เพราะว่าตรงที่จะเล่าให้ฟังเนี่ยต้องบอกว่าตัว original ที่เขาทำจริงๆเนี่ยมันไม่ได้เป็นงานวิจัยที่ตอบโจทย์สมมติฐานที่เขาสนใจจริงๆตอนแรกเนี่ยเขาจะสนใจเรื่องนี้แหละก็คือเขาอยากรู้ว่าจิตใจเนี่ยมันมีผลกับความตายเนี่ยมากน้อยแค่ไหน
อืม
คือวิธีการเขาทำอย่างนี้พี่เล่าให้ฟังก่อนแล้วกันก็คือเขาเอาหนูเนี่ยมาใส่ในขวดโหล
ค่ะ
ที่มีน้ำอยู่พูดง่ายๆคือให้หนูเนี่ยจมน้ำคือขวดโหลมันขวดโหลแบบที่หนูมันปีนออกมาไม่ได้อะคือให้หนูจมน้ำตาย ทีนี้เขาอยากจะรู้ว่ามันมีปัจจัยภายนอกอะไรบ้างปัจจัยภายในอะไรบ้างที่จะทำให้หนูแต่ละตัวเนี่ยตายเร็วหรือตายช้าแค่ไหน
อืมค่ะ
อ่าเล่าแบบสรุปย่อนะเขาก็จะมีการเปลี่ยนปัจจัยต่างๆน้ำเย็นบ้างน้ำอุ่นบ้างหนูที่มีหนวดบ้างไม่มีหนวดบ้างคือปรับเปลี่ยนปัจจัยหลายๆอย่าง
ค่ะ
ประเด็นก็คือว่าตอนแรกสุดเขาแยกหนูเป็นสองกลุ่มกลุ่มนึงเป็นหนูที่เลี้ยงอยู่ในห้องทดลองเป็นหนูที่คอยป้อนอาหารให้คอยให้มันวิ่งเล่นคอยอะไรเป็นหนูที่คุ้นเคยกับคนอยู่ว่ามีคนคอยมาช่วยนู่นช่วยนี่อยู่ อีกกลุ่มนึงเป็นหนูหนูป่าหนูที่ไปไปจับมาจากที่ในป่าหรือว่าจากมาจากไม่ใช่หนูเลี้ยงเนี่ย
ค่ะ
ทีนี้สมมติฐานก็คือว่าพวกหนูป่าเนี่ยมันจะมีความแข็งแรงกว่ามันมันเติบโตมาในธรรมชาติมันควรจะว่ายน้ำได้นานกว่า แต่เมื่อมาดูแล้วเนี่ยปรากฏว่าสิ่งที่พบก็คือว่าหนูที่อยู่ในเติบโตในธรรมชาติเนี่ย ว่ายน้ำอยู่แค่ประมาณหลักสิบนาทีสิบห้านาทียี่สิบนาทีเนี่ยก็จมน้ำตาย
ค่ะ
ส่วนใหญ่จะจมน้ำตายหมด แต่หนูที่หนูบ้านเนี่ยจะทนกว่าจะสามารถเอ่อสามารถว่ายน้ำได้นานกว่าซึ่งก็ค่อนข้างเซอร์ไพรส์แล้ว
อืม ค่ะ ใช่ๆ
ทีนี้เขามีไอเดียหนึ่งแล้วเขารู้เลยว่าจริงๆเนี่ยหนูเนี่ยมันอาจจะถอดใจ อ่ะคือมันยังใช้งานไม่เต็มศักยภาพที่ที่มันทำได้แต่มันถอดใจแล้วมันก็จมน้ำตายไป
ค่ะ ค่ะ
เขาก็ทำการทดลองต่ออีกครั้งหนึ่งคราวนี้เนี่ยเขาก็ทำให้คล้ายเดิมเล่าแบบย่อๆเนาะก็ให้หนูมาจมน้ำ หลังจากที่หนูว่ายน้ำอยู่สักระยะหนึ่งเขาหยิบหนูเข้าไปช่วยหนูออกมาเช็ดตัวอะไรให้มันพักให้เลยเสร็จแล้วเนี่ยเอาไป ให้จมน้ำใหม่ ปรากฏว่ารอบนี้เนี่ยหนูที่เคยได้รับการช่วยเหลือมาก่อนเนี่ยสามารถอยู่ว่ายน้ำได้นานว่ายน้ำได้ทนมากขึ้น
เหมือนมีความหวัง ถูกไหมคะ?
ใช่ แล้วก็ไม่ใช่นานขึ้นธรรมดานานขึ้นเป็นวันคือใช้เวลาแบบ
อืม
สองวันประมาณสองวันสองวันครึ่งกว่าจะจมน้ำตาย
ค่ะ
ซึ่งมันสะท้อนให้เห็นว่า หนูที่จมน้ำในช่วงแรกๆเนี่ยที่มันจมว่ายแป๊บเดียวเนี่ยคือมันสิ้นหวังแล้วมันก็เลยจมน้ำตายไป โอเคอันนี้เป็นคำอธิบายในแง่ทางแบบจิตวิทยาในแง่เออในแง่ทางแบบว่า
อืม การทดลอง
self help ในแง่อะไรต่างๆแต่ว่าตัวทางทางริชเตอร์เนี่ยเขาศึกษามากกว่านั้นเขาศึกษาเข้าไปดูในร่างกายของสัตว์คือประเด็นก็คือว่าการตายที่เกิดขึ้นในหนูเนี่ยมันต่างไปจากที่พบในวอลเตอร์แคนนอนอย่างแรกสุดก็คือว่าก่อนที่จะตายเนี่ยหัวใจจะเต้นช้าลง
ค่ะค่ะ
ถ้าตอนที่วอลเตอร์แคนนอนเนี่ยก็จะบอกว่าโหหนูมันกลัวมากเลยระบบซิมพาเทติกทำงานหัวใจเต้นบีบตัวแรงขึ้นเร็วขึ้นความดันเพิ่มขึ้นแต่หนูกลุ่มนี้หัวใจเต้นช้าลงความดันแผ่วลงแผ่วลงแผ่วลง แล้วก็เสียชีวิตแล้วเมื่อไปดูหัวใจเนี่ยก็จะมีหัวใจเนี่ยมันตายอยู่ในลักษณะที่แบบเหมือนกับเลือดเนี่ยเข้าไปอยู่ในช่องหัวใจแต่ยังไม่ถูกบีบออกไป
ค่ะ
ก็เหมือนกับเป็นการสะท้อนให้เห็นว่าแบบเหมือนกับหัวใจมันตายในเขาเรียกว่าตายในลักษณะของการคลายตัวอยู่ diastole
อืม
ทั้งหมดเนี่ยคือประเด็นก็คือให้เห็นว่ามันต่างไปจากที่วอลเตอร์แคนนอนพบวอลเตอร์แคนนอนเขาพบว่าอันนั้น
ค่ะ
sympathetic ทำงานเยอะถึงได้ตายอันนี้พบว่า parasympathetic ทำงานเยอะถึงได้ตายอ่าเป็นกลไกที่สอง
ค่ะ
ที่เจอทีนี้
ๆโอ้โฮ คือฟังแล้วรู้สึกว่า อืม อาการกลัวตายเนี่ย มันมีกลไกการทำงานหลายปัจจัยเหมือนกันนะคะ ที่ทำให้หัวใจเราล้มเหลวลงได้เหมือนกันเนาะ
ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวทั้งหมดเราจะมาเชื่อมต่อเรื่องเขาด้วยกัน
ค่ะ ๆ
ทีนี้มีคนที่สามมีคนที่อยากจะพูดถึงคนนี้เป็นหมอเป็นจิตแพทย์ชื่อว่าไมรอนโฮเฟอร์เขาเขาทำงานวิจัยอยู่ช่วงประมาณหนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ก็คือประมาณสักเกือบเกือบยี่สิบปีถัดมาสิบกว่าปีถัดมา
ค่ะ อืม ค่ะ
คนนี้จริงๆเขาก็สนใจเรื่องของตอนนี้ไอเดียของการที่เรียกว่าจิตใจเนี่ยสามารถทำให้ร่างกายป่วยได้เนี่ยเกิดขึ้นแล้วเขาเรียกว่า psychosomatic psycho ก็คือจิตใจใช่ไหม somatic somatic เนี่ยมันคือคำว่า soma เนี่ยแปลว่าร่างกาย
ค่ะ
อ่าคำนี้หมอทั่วไปเนี่ยรู้จักทุกคนนักเรียนแพทย์ในเรียนก็คือว่าจิตใจความรู้สึกทางจิตใจเนี่ยสามารถส่งออกมาที่อาการป่วยของร่างกายได้
อืมค่ะ
นะตอนนี้คนกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่เรียกว่าเป็นคนเรียกผู้บุกเบิกละกันหมอโฮเฟอร์นี่ก็เป็นหนึ่งในนั้นทีนี้มันมีอีกปรากฏอีกปรากฏการณ์หนึ่งที่นักชีววิทยารู้ก็คือว่าหลายครั้งเนี่ยสัตว์ผู้ล่าบางครั้งพอมันโดนผู้ล่าจับได้เนี่ยมันจะแกล้งตาย
อืม
เขาเรียกว่าเออ
โอเค เข้าใจแล้ว
เคยเห็นในสารคดีบางครั้งแบบโดนผู้ล่าเข้ามาปุ๊บจับปุ๊บมันแกล้งเหมือนกับตายไปตรงนั้นแต่ไม่ได้ตายจริงแต่สักพักพอผู้ล่าเผลอเดินออกไปปุ๊บมันลุกขึ้นใหม่แล้วก็วิ่งหนีไปได้
ค่ะๆ อื ม ๆ ๆ
fake death คือถ้าเราดูในมุมของเราเวลาดูเราจะมีความรู้สึกโอ้โหสัตว์มันสัตว์มันฉลาดมันแกล้งตายแต่จริงๆเมื่อไปศึกษาเนี่ยปรากฏว่าสัตว์มันไม่ได้ฉลาดแต่ไอ้ภาวะตอนที่มันแกล้งตายเนี่ยคือหัวใจมันเต้นช้าลง
จริง
ความดันมันตก
อา
แล้วมันก็หน้ามืดเป็นลมไปจริงๆอ่ะ
อ๋อ โอเค
ทีนี้หมอโฮเฟอร์กลับมาที่หมอโฮเฟอร์เนี่ยเขาก็พยายามจะติดปฏิดปะต่อเรื่องพวกนี้เข้าด้วยกัน
ค่ะ ค่ะๆ
แล้วก็ศึกษาแล้วก็พบว่าไอ้ภาวะเนี่ยภาวะที่เหมือนกับว่าเราไปกดสัตว์หรือว่าไปภาวะทำให้มันแบบแกล้งตายเนี่ยมันอธิบายได้ด้วยเหมือนที่ทางที่เราคุยกันไปว่าพาราซิมมันทำงานมากเกินไป
อ๋อ ค่ะ
คือหมอโฮเฟอร์เนี่ยเขาก็ไปโยงพวกนี้เข้าด้วยกันแล้วก็อธิบายปรากฏการณ์เหล่านี้ว่ามันเกิดจากการที่บางครั้งเวลากลัวมากๆเนี่ยมันไม่ได้มีแค่ sympathetic ทำงานมากแต่บางครั้งร่างกายมันเลือกที่จะไปทางพาราซิมก็คือทำให้หัวใจเต้นช้าลงความดันตกลง
ค่ะ อืม
แล้วก็เกิดปรากฏการณ์นี้ก็คือปรากฏการณ์ที่แกล้งตายหรือว่าปรากฏการณ์ที่หนู ที่ว่าเนี่ยก็คือหนูถอดใจ และทั้งหมดก็คือทำให้
อืม
parasim เนี่ยมันทำงาน overdrive
ค่ะ
อ่ะนี่เราจะเห็นแล้วมันมีสอง overdrive และอันที่หนึ่ง sympathetic overdrive ก็ทำให้ตายได้ อันที่สอง parasympathetic overdrive ก็ทำให้ตายได้
คือหัวใจเต้นเร็วไม่เป็นจังหวะมากๆก็ทำให้ตายได้กับอีกอันหนึ่งคือหัวใจเต้นช้าเหมือนน็อกหมดสติเป็นลมก็ทำให้เสียชีวิตได้
ใช่ อ่ะคราวนี้มามองในแง่ของวิวัฒนาการบ้างจริงๆยังไม่จบนะยังมีกลไกที่สามอยู่
ค่ะ
แต่เดี๋ยวขอพี่อยากมาโฟกัสที่ทฤษฎีวิวัฒนาการก่อน
ได้ค่ะ
มันก็จะมีคำถามที่เกิดขึ้นในตอนนั้นก็คือว่าเฮ้ยแล้วร่างกายของสิ่งมีชีวิตอะสร้างระบบพวกนี้ขึ้นมาทำไม ระบบที่ทำให้งานมากไปจนกระทั่งตาย
ใช
หรือทำงาน่น้อยไปจนกระทั่งตาย มันฟังดูไม่
มัน
make sense
มันดูคัดเลือกสิ่งเนี้ยมาจนถึงปัจจุบันได้ยังไงคะพี่หมอ
อ่า เพราะว่ามันดูมันไม่น่าจะช่วยในการส่งต่อพันธุกรรม
ใช
แต่จ่ริงๆมันช่วยส่งต่อพันธุกรรม เพราะสองภาวะ overdrive เนี่ย sympathetic overdrive หรือว่า overheat ก็ได้ หรือว่า
ค่ะ
parasim ที่ทำงานมากเกินไปเนี่ย มันจะเกิดในภาวะที่สุดโต่งจริงๆ คือเมื่อคุณอยู่ในภาวะที่แบบเสี่ยงตายมากๆ
ค่ะ
ตัวอย่างเช่น ภาวะที่เหมือนกับ sympathetic ทำงานมากเกินไปเนี่ย มันเกิดเหมือนกับภาวะที่เหมือนกับคุณต้องหนีสุดชีวิต หรือสู้สุดชีวิต แล้วร่างกายของสิ่งมีชีวิตเนี่ยมันวิวัฒนาการมาถึงจุดที่ว่าพร้อมจะ เหยียบคันเร่งสุดชีวิต คือหลั่งสารเคมีพวก
ฮะ
Adrenaline เนี่ยคืออย่างมหาศาลออกมา เพราะว่าเหมือนกับว่าถ้าคุณสู้ไม่รอดคุณก็ตาย
อืม
อ่า
ค่ะ
เช่นเดียวกันไอ้ระบบพาราซิมที่ทำงานมากเกินไปเนี่ยก็เช่นเดียวกันก็คือว่า
ค่ะค่ะเข้าใจ
ในธรรมชาติเนี่ยภาวะที่คุณถูกกด ให้นิ่งอยู่กับพื้นและขยับไม่ได้เนี่ยส่วนใหญ่มันคืออยู่ภายใต้อุ้งตีน ของผู้ล่า
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยเมื่อไม่มีทางเลือกคุณก็ต้องไปสุดโต่ง
คือตาย
ก็คือ แซงแกล้งตายไปเลยความดันตกไปเลยหัวใจเต้นช้าไปเลย เป็นลมไปเลย
โอเคเข้าใจแล้วอืมๆ
อ่าเพราะฉะนั้นในมุมนี้เนี่ยจะเห็นว่าไอ้ภาวะสุดโต่งอันนี้มันมีประโยชน์ในเหตุการณ์ที่สุดโต่ง
ค่ะค่ะ
อาจจะนำให้สู่นำไปสู่การรอดชีวิตได้เพราะถ้าเกิดไม่ทำคุณก็ตายอยู่ดี อ่ามันก็
อืม
make sense
ใช่ๆค่ะ
อ่าเรามีสองกลไกเลยนะที่ทำให้ตายกลัวแล้วทำให้ตายได้มันมีกลไกที่สามอีกอันหนึ่ง เกิดขึ้นอันนี้มันเจอในช่วงปีหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบโดยหมอที่ญี่ปุ่นหมอที่ฮิโรชิมา เขาก็สังเกตดูว่าเอ๊ะคนไข้ที่มาหาเขาเนี่ยมันจะมีคนไข้กลุ่มหนึ่งเป็นผู้หญิงอายุค่อนข้างมากส่วนใหญ่อยู่ในวัยหมดประจำเดือนไปแล้ว
ค่ะ
จะมีเหตุการณ์ที่เหมือนกับทำร้ายจิตใจรุนแรงทำให้เศร้ารุนแรงเสียใจรุนแรงดีใจรุนแรงก็เป็นไปได้
อืม
แล้วมาโรงพยาบาลด้วยอาการเหมือนกับคนที่เป็นเรียก heart attack อะเส้นเลือดหัวใจอุดตัน
ค่ะค่ะ
กล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด เจ็บหน้าอกหน้ามืดวิงเวียนอะไรทั้งหลายแหละ
ค่ะ
แล้วมาพอมาถึงโรงพยาบาลมาตรวจคลื่นหัวใจเอ้ยมันก็ดูคล้ายๆเหมือนกับคนที่ป่วยเป็นโรคเส้นเลือดหัวใจอุดตัน แต่เมื่อสวนหัวใจเข้าไปดูปรากฏว่าเส้นเลือดที่ไปเลี้ยงหัวใจไม่มีการอุดตัน อยู่เลย
ค่ะ
พอเขาทำอัลตราซาวด์หัวใจเขาเรียกว่า echocardiogram ไปดูเนี่ยเพราะว่าหัวใจมันมีรูปร่างปกติโดยเฉพาะหัวใจห้องล่างด้านซ้าย ซึ่งเป็นหัวใจที่ห้องที่บีบเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายปกติจะเป็นห้องที่มีกล้ามเนื้อหนาที่สุดแข็งแรงที่สุด
ค่ะ
หัวใจห้องตรงนี้เหมือนกับมันเกร็งอยู่ มันฟีบอยู่ขณะเดียวกันเวลามันบีบตัวเนี่ยทั้งส่วนเขาเรียกว่าส่วนยอดของมันจะมีการโป่งขึ้นมา อ่า
อืม
อ่าหน้าตาของมันเนี่ย สำหรับหมอญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะบอกว่าหน้าตามันดูคล้ายกับไห ที่ใช้ดักปลาหมึก ของเออคือคือชาวบ้านญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะมีไหที่ไปใช้ดักปลาหมึก
ขยายขึ้นมา ค่ะ ๆ
เออเขาเรียกทาโกะซูโบะทาโกะก็คือปลาหมึกใช่ไหมซูโบะก็คือตัวไหเขาก็เลยเรียกภาวะนี้ว่าทาโกะซูโบะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็คือหัวใจเนี่ยมันบีบตัวแต่มันไม่สามารถที่จะบีบเลือดออกไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายได้
ค่ะ
ทีนี้ความต่างจากโรคหัวใจแบบทั่วไปเนี่ยก็คือว่าอย่างที่บอกก็คือว่าตัวเส้นเลือดเนี่ยมันไม่ได้อุดตัน อันที่สองก็คือว่าส่วนใหญ่ถ้าคนที่เป็นกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเนี่ยเมื่อเวลาผ่านไปเนี่ย ตัวกล้ามเนื้อหัวใจเนี่ยบางครั้งมันจะขาดเลือดจนกระทั่งมันตายไปเลยแล้วเกิดเป็นพังผืดขึ้นมาแทนคือตัวกล้ามเนื้อมันหายไป
อืม ค่ะ
แต่คนเหล่านี้ผ่านไป สามสี่ เดือน สี่ห้า เดือนเนี่ย หัวใจกลับมาเป็นปกติโดยที่ไม่ได้มีร่องรอยความเสียหายเหลืออยู่
เกิดอะไรขึ้นคะ?
อ่ะประเด็นก็คือพี่อยากให้เห็นว่ามันคือคนละโรคกัน อ่าอันเนี้ยแต่ว่าคำถามว่ากลไกที่เกิดขึ้นคืออะไรไม่มีใครรู้ชัดเจนซะตอนนี้เนี่ยคือแต่รู้ว่าเกี่ยวข้องกับไอ้ตัวสารพวก
อ้อ ค่ะ ค่ะ
Adrenaline ที่หลั่งเพิ่มขึ้นตอนเครียดเหมือนที่ทางเอ่อที่วอลเตอร์แคนนอนอธิบายเอาไว้
อืม ค่ะ
ทีนี้โรคนี้ในเวลาต่อมาเนี่ยชาวตะวันตกเนี่ยหมอทางทางตะวันตกเนี่ยอเมริกายุโรปเนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็น broken heart syndrome หมอไทยเราก็จะเรียกเป็นโรคหัวใจสลาย
หัวใจสลาย
ก็คือเป็นเหตุการณ์ที่อารมณ์ที่รุนแรงเนี่ยมันทำให้เกิดภาวะนี้ได้จริงๆ
อย่างเช่น คนที่เรารักเสียกะทันหัน
ใช่ข่าวร้ายหรือว่าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งดีใจมากๆเนี่ยก็สามารถเกิดภาวะพวกนี้ได้
โอ้ค่ะ
แต่อย่างที่บอกมันไม่ได้พบบ่อยนะแต่ว่าทั้งหมดที่จะเล่ามาให้เห็นเนี่ยก็คือคำอธิบายที่มีการค้นพบว่าเฮ้ยไอ้เรื่องราวต่างๆที่เราคุยกันมาในสมัยโบราณที่เป็นตำนานเรื่องเล่ากันต่อกันมาเจอผีเจอเสกเจอมนต์ดำอะไรทั้งหลายแหละแล้วนำไปสู่ความตายเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่แค่
เออ เรื่องไร้สาระ
เรื่องไร้สาระ
อืม
อาจจะเป็นเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นแต่สมัยก่อนเรายังไม่รู้เราไม่มีคำอธิบายที่อธิบายสิ่งเหล่านี้ได้
ค่ะ ค่ะ ๆ ซึ่งก็ไม่น่าเชื่อที่พี่หมอเอลเล่าไปตั้งแต่ต้นเนาะ เรื่องของการผิดผี การทำให้คนกลัวจากความเชื่อต่างๆเหล่านี้ มันทำให้นักวิทยาศาสตร์หาคำตอบว่าจริงๆแล้วมันมีกลไกของร่างกายบางอย่างที่เกิดขึ้น แต่ว่ามันมีประเด็นหนึ่งค่ะพี่หมอเอลที่พี่หมอเอลเล่าให้ฟังว่าพอบอกว่าเนี่ยผิดคำสาปใช่ไหมคะ เอ่อ คนเนี้ยก็กลัวมากๆ แต่ว่า เอ่อ พอ บอกว่าไม่ได้โดนคำสาปนะ เขาก็หายกลัวไป อันเนี้ยมัน มันเป็นยังไงบ้างคะ เช่นอาการของเราให้ยาหลอกเขาไป หรืออะไรอย่างเงี้ย พี่หมอ
อ๋อโอเคเออประเด็นนี้ดีมากเลย
เล่าให้ฟังเพิ่มได้ไหมคะ
คือในทางการแพทย์มันจะมีคำสองคำคำว่า placebo เคยได้ยินไหมเชื่อว่าคนส่วนใหญ่รู้จัก placebo
ใช่ๆได้เคยได้ยินค่ะ
คือให้ยาหลอกแล้วอาการดีขึ้น กับ nocebo
อืม
nocebo เนี่ยเป็นตรงข้ามกับ placebo คือถ้าคุณเชื่อว่าสิ่งนั้นไม่ดีกับร่างกายเนี่ยคุณก็จะรู้สึกป่วยขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ
มีอาการขึ้นมาได้แล้วมีอาการจริงๆไม่ใช่แบบว่าแกล้งมีอาการเนี่ย
อืม
เพียงแต่ว่ามันให้เห็นว่าจิตใจที่รู้สึกกลัวกังวลต่างๆเนี่ยมันนำไปสู่ความบาดเจ็บความเจ็บป่วยที่เกิดขึ้นกับร่างกายได้จริงๆถ้าจะคุยกันเนี่ย nocebo เนี่ยที่เราคุยกันมาเนี่ยคือเราคุยกันเราเราพูดถึงความรุนแรงระดับที่นำไปสู่ความตายแต่ nocebo เนี่ยมันคือความรุนแรงระดับที่ไม่นำไปสู่ความตายแต่นำไปนำไปสู่ความเจ็บป่วยที่เกิดขึ้นจริง
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ทีนี้คำอธิบายว่าความคิดเนี่ยนำไปสู่การเกิดร่างกายอาการป่วยได้ยังไงเนี่ยอย่างที่ว่าไปก็คือว่าเรายังไม่เข้าใจทั้งหมดอ่า
ค่ะ
ทีนี้ในแง่วิวัฒนาการเนี่ยที่น่าสนใจก็คือว่าจริงๆมันมีคนพยายามอธิบายเหมือนกันนะว่าทำไม nocebo เนี่ยมันถูกวิวัฒนาการมาได้
อืม
คืออย่างที่บอกก็คือว่าปกติในธรรมชาติเนี่ยเวลาเราไปเจอได้รับบาดเจ็บอะไรต่างๆเนี่ยมันจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงของร่างกายที่ทำให้เกิดการป่วย
ค่ะ
แต่ในมนุษย์เนี่ยมีสมองที่สามารถคิดถึงอนาคตได้ซึ่งอันนี้จะต่างไปจากสัตว์อื่นแล้วเขาเชื่อว่าจริงๆเนี่ยไอ้กลไกนี้มันเกิดขึ้นเพราะว่าบางครั้งเนี่ยการที่เราคิดว่าเราจะป่วยเนี่ยคือคนทั่วไปส่วนใหญ่ไม่คิดว่าเราจะป่วยและคิดว่าเราจะเป็นนู่นเป็นนี่แต่การที่เราคิดเข้ามาเหมือนเป็นการทำนายว่าสิ่งนี้กำลังจะเกิดขึ้น
ค่ะ อ๋อ
แล้วร่างกายอ่ะก็เลยตอบสนองตามความเชื่อนั้นไปเลย
โอเค หมายถึงว่ามนุษย์ อันนี้ตามความเข้าใจที่พี่หมอเอลเล่านะคะ เพื่อให้คนฟังฟังเข้าใจตามไปด้วยเนาะว่าไปเข้าใจถูกไหม คือเหมือนกับเรามีความสามารถในการคิดล่วงหน้ามากกว่าสัตว์อื่นๆ
ตอนนี้ปัจจุบันเชื่อว่าสัตว์อื่นไม่สามารถที่จะมานั่งจินตนาการว่าสัปดาห์หน้าจะเกิดอะไรขึ้นหรือวางแผนอนาคตได้
ค่ะ ค่ะ
มนุษย์เนี่ยมีความสามารถนั้นที่จะกลัวไปก่อน
อืม
ล่วงหน้าได้
เราก็เลยแบกรับความกลัวและความเครียดนั้นไว้ แล้วก็
แต่อันนี้ไม่ใช่แค่ความเครียดธรรมดาแต่นี้เป็นกลไกที่เหมือนกับเมื่อเราเชื่อว่าป่วยเสร็จปุ๊บร่างกายมันเลยตอบสนองล่วงหน้าหมายถึงว่าอย่างนี้ที่พี่ต้องแยกคืออะไรคืออันที่หนึ่งเนี่ยภาวะแรกคือเครียดเช่นเรารู้ว่าเราเครียดจิตใจเครียดทางจิตใจเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เครียดนานๆทำงานหนักอะไรต่างๆนำไปสู่ร่างกายป่วยอันนี้มันชัดเจนแต่ nocebo เนี่ยมันไม่ถึงกับเครียดมันแค่เชื่อว่าร่างกายป่วยก็นำไปสู่ความป่วยได้จริงๆมันมีเคสคลาสสิกเคสหนึ่งเลยนะซึ่งในหนังสือเกี่ยวกับหนังสือเขียนเกี่ยวกับโรคมะเร็งเนี่ยจะเขียนถึงเรื่องราวนี้บ่อยเพราะมันเป็นเรื่องที่ถูก
ทั้งๆ อืม
report บรรยายไว้จริงๆตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าห้าศูนย์กว่า
ค่ะ
เขาบรรยายถึงคนไข้คนหนึ่งชื่อว่ามิสเตอร์ไรท์อ่าแล้วก็เป็นมะเร็ง อ่าระยะที่เรียกว่าระยะที่เรียกว่าแบบใกล้ตายมากๆคือเรียกว่าอยู่โรงพยาบาลร่างกายทรุดโทรมใกล้ตายมาก
ค่ะ
ตอนนั้นมันมียาใหม่ออกมาตัวหนึ่งซึ่งเป็นยาที่ปัจจุบันไม่มีใช้แล้วคือเป็นยาที่ตอนหลังพิสูจว่าแบบพิสูจน์แล้วว่ามันไม่ได้ผล
ค่ะ
แต่ตอนที่ฉีดให้คนไข้ไปเนี่ยทุกคนเนี่ยก็บอกว่ายาตัวเนี้ยได้ผลดีมากปรากฏว่าหลังฉีดยาตัวนี้ไปก้อนก้อนเนื้องอกเนี่ยก้อนมะเร็งเนี่ยยุบลงจริงๆ
อืม
คนไข้รู้สึกแข็งแรงขึ้นจนกระทั่งประมาณสองสัปดาห์ถัดมาสามารถออกจากโรงพยาบาลไปใช้ชีวิตปกติได้ทีนี้ในช่วงสองเดือนที่เขาใช้ชีวิตปกติเขาก็จะได้ยินข่าวเรื่อยๆว่าแบบโอ้ยาตัวใหม่ที่ออกมาไม่ได้ผลจริงงานวิจัยไม่ได้ผลอะไรต่างๆก็เริ่มเสียความมั่นใจกับยาตัวใหม่
ค่ะ อื
ก็เริ่มป่วย
ม ค่ะ
หมอเนี่ยต้องใช้วิธีการหลอกว่าเฮ้ยยาที่ฉีดให้คนเนี่ยจริงๆเป็นเวอร์ชันใหม่ที่มันมีประสิทธิภาพที่ดีขึ้น
เป็นอัปเกรด
ทำให้ เออทำให้อาการเขาเนี่ยดีขึ้นอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
ปรากฏว่าพอไปอยู่ข้างนอกก็ได้ยินข่าวอีกว่าไม่มียาเวอร์ชันใหม่แล้วก็ยามันไม่ได้ผลหลังจากที่ได้ยินข่าวนั้นไม่กี่วันก็เสียชีวิต
เฮ้ย <chuckles>
<laughs> อันนี้คือคือมันเป็นตัวอย่างหนึ่งที่ให้เห็นว่าเออนี่คือแบบสิ่งที่เรียกว่า nocebo หรือ placebo ต่างๆว่ามันมีมันเป็นเรื่องจริง
เออ โอ้โฮ
มันไม่ใช่ว่าเราแกล้งทำหรืออะไรแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆ
โอ้ น่าสนใจมากเลยค่ะพี่หมอ อะ ทีนี้ทั้งหมดทั้งมวลที่เราคุยกันวันนี้ เรา เราเรียนรู้อะไรจากเรื่องนี้คะพี่หมอ
คือที่เราคุยทั้งหมดเนี่ยมันคือเรื่องราวประวัติศาสตร์ที่เล่าให้ฟังเนอะว่าให้เห็นว่าในยุคนึงเนี่ยสิ่งที่เราเคยเชื่อว่าไม่น่าเป็นไปได้หรือไม่เป็นจริงเนี่ยมันอาจจะเป็นจริงได้เพียงแต่ว่าด้วยความรู้ที่เรายังมีไม่เยอะพอเนี่ย
อืม
มันทำให้ไม่สามารถอธิบายสิ่งเหล่านี้ได้เช่นเดียวกันเมื่อเรามองวันนี้เราก็รู้ว่าหลายอย่างเราคิดว่าเรารู้หรือเข้าใจหลายอย่างมากขึ้นโดยเฉพาะในช่วงเวลานี้เวลาคนพูดถึงเรื่องของโรคไข้เจ็บปวดเรื่องของเรื่องการกลไกการแก่หรือเรื่องของอาหารว่าอะไรดีหรือไม่ดีเนี่ย
อืม
ถ้าเราเข้าใจประวัติศาสตร์หรือที่มาของประวัติศาสตร์การแพทย์เหล่านี้อย่างในมุมของพี่เนี่ยพี่ก็จะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยสิ่งที่เรารู้ทุกวันนี้มันไม่ใช่ทั้งหมดมันมีโอกาสมีสิ่งหลายอย่างที่เราอาจจะไม่เข้าใจได้
ค่ะ ค่ะค่ะ
เออ
โอ้โฮ น่าสนใจมาก พอฟังพี่หมอเอลพูดถึงเรื่องความกลัวก็ทำให้ปายเริ่มตระหนักแล้วค่ะว่าทุกวันนี้เรามีความกลัวเรื่องอะไรบ้าง และความกลัวในเรื่องไหนที่จะนำเราไปสู่อันตราย หรือถึงขั้นเกิดเป็นความเครียดที่อาจจะทำให้หัวใจเราหยุดเต้นลงได้ อันนี้ก็น่าจะเป็นเกร็ดความรู้ที่ทำให้เราได้เห็นที่มาที่ไปของอาการความกลัวที่ทำให้ฆ่ามนุษย์ได้นะคะ แล้วทุกท่านที่ฟังอยู่ที่บ้านคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้วิดีโอคลิปนี้ได้เลยนะคะ ก็อย่าลืมติดตามชมรายการ Human ศาสตร์ผ่านช่องทาง The Standard Podcast ทุกช่องทาง และ Podcast Player ในทุกๆแพลตฟอร์มนะคะ วันนี้พวกเราสองคนก็ต้องขอลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
This is the Standard Podcast. Eye opening for your ears.